สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินโรสนะคะ วันนี้นะคะแอดมินโรสก็อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ ที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะ วันนี้ก็มีรถเก๋งซิตี้คาร์นะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าได้รับชมกันนะคะว่า จะเป็นในรูปแบบไหนสวยงามไหมสภาพยังไง เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ มาดูใกล้ๆกันเลยนะคะ คันนี้เลยนะคะเป็น Honda City นะคะ เครื่อง 1.5V นะคะ เป็นรถปี 2017 นะคะ คันนี้ราคาเบาๆนะคะ เดี๋ยวราคาเอาไว้บอกท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวให้ดูรอบคันแล้วก็ภายในกันก่อนนะคะ ในตัวด้านหน้าของเขานะคะก็นี่เลยนะคะ ตัวนี้เป็นปรับโฉมมาเป็นแบบ minor change แล้วนะคะ ลูกค้า ไฟตาคู่หน้าทั้งสองฝั่งซ้ายขวานะคะ เขาก็จะมีไฟ daytime running light ให้นะคะ ด้านข้างนี้เนาะด้านล่างนี้ถ้าเป็น เปิดในช่วงตอนกลางคืนจะดูสวยมากนะคะ ตัวนี้ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าก็เป็นสีโครเมียมยาวๆไปแบบนี้เลยนะคะ จะมี 2 ชั้นนะคะ ข้างบนและข้างล่าง แล้วก็ตัวระบายอากาศหรือรับลมระบายอากาศความร้อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบรังผึ้งสีดำนะคะ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็มีไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สวยมากค่ะลูกค้า ตัวนี้รู้สึกว่าจะเป็น ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันให้ด้วยนะคะ เพื่อความสปอร์ตของตัวรถเนาะก็ดูเท่ๆกันไปนะคะ มาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างตัวรถมาเริ่มที่ล้อแม็กก่อนก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นแม็กแต่งนะคะ ลูกค้าเดิมเปลี่ยนมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแม็กขอบเท่าไหร่เอ่ย แม็กขอบ 15 นะคะคันนี้ ยางก็ลูกค้าเดิมจัดให้แล้วเรียบร้อยครบชุดนะคะ ทั้งแม็กทั้งยางนะตัวนี้ รถ รุ่นนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะจะอยู่ด้านข้างของตัวรถนะ ไม่ได้อยู่ที่ปลายกระจกนะคะ ตัวกระจกก็ยังเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็จะมีสีดำตัดด้านล่างนิดหน่อยนะคะ ส่วนประตูนะคะก็จะมีกันสาดให้แล้วนะคะ ทั้ง4บานของประตู ตัวจับเปิดประตูจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะคันนี้แล้วก็จะมีปุ่ม Smart Keyless ให้ด้วยนะคะ ตัวกุญแจเขานะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คล้ายๆของ Honda Accord เลยสวยมาก มีปุ่มเปิด ท้ายด้วยระบบไฟฟ้าด้วยนะคะ กดจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็เป็นปุ่ม Smart Keyless นะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาของประตูด้านหน้านะคะ ตรงนี้ก็ที่จับ ก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถเช่นเดียวกัน ยางคู่หลังนะคะ ก็เป็นเบอร์เดียวกันกับด้านหน้านะคะ ลูกค้าเป็นขอบ 15 เช่นเดียวกันนะคะ ยางก็ถือว่าสภาพยังดีอยู่นะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเช็คให้อีกทีนึงเนาะก่อนที่จะส่งมอบถึงมือลูกค้า ว่าสภาพยางเป็นยังไงปีเก่าเกินไปหรือเปล่า ถ้า สภาพยางไม่โอเค ปีเก่าเกินไปเราก็เปลี่ยนให้ใหม่ยกชุดเลยนะคะ มาดูด้านหลังกันต่อนะคะนี่เท่ๆเลยนะคะ ด้วยสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวสปอยเลอร์หลังก็จะมี ไฟเบรกดวงที่ 3 ติดอยู่ที่ตัวสปอยเลอร์ให้นะคะ ด้านหลังเขาก็ตรงนี้ก็นี่ติดกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่มีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะถึง 2 จุดเลยนะคะ ด้านล่าง ตัวข้างล่างก็จะมีไฟทับทิมให้ 2 ฝั่งซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นตัวชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลโก้นะคะ City ให้นะคะ แล้วก็ตัว H สีเงินนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง iVTEC นะคะ ลูกค้า ด้านหลังมาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อน นี่ เปิดได้ทั้งตรงนี้นะคะ คือจะกดปุ่มจากที่ด้านท้ายเลยก็ได้ หรือจะใช้ตรงที่รีโมทก็ได้นะคะ ได้2ที่นะ โอเค ด้านข้างหลังตรงที่เก็บสัมภาระนะคะ ลูกค้ามีขนาดกว้างมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถาดรองของตรงรุ่นมันเลยนะคะ ของ City เป็นถาดยางนะคะ แล้วก็ด้านล่างนี้อันนี้ลูกค้าเดิมใส่มาให้นะคะ สวยมากนะคะ ลูกค้าเป็นสีดำสลับสีแดง โอ้โห3ชั้นกันเลยทีเดียว ด้านล่างนี่ ล้ออะไรยังอยู่นะคะ ชุดแม่แรงก็ ยังอยู่นะคะ ลูกค้ามีครบนะ ตัวนี้ก็ ไฟห้องเก็บของจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ โอเค ไฟท้ายเขาก็เป็นแนว ทรงสปอร์ตเนาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะส่องสว่างปกตินะคะ มาเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหน มีลูกเล่นอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันเลยนะคะ มาเลย ส่วนภายในตัวรถนะคะ ลูกค้าก็จะคุมโทนไปด้วยสีดำนะคะ ทั้งตัวเบาะแล้วก็ตัวคอนโซลข้างหน้าและก็ด้านข้างประตูนะคะอาจจะเป็นสีดำทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีการเพิ่มความสว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ ในส่วนของเสา A เสา B นะคะ จะเป็นสีเบจนะคะ รวมทั้ง ข้างบนเพดานนะคะ จะเป็นสีเบจเช่นเดียวกันนะคะ เพื่อ เราเวลาเรานั่งเนาะเพราะข้างในเป็นสีดำแล้วถ้าข้างบนเป็นสีดำมันจะรู้สึกอึดอัด ก็เลยทำมาในรูปแบบของสีเบจเพื่อที่จะไม่ให้ดูอึดอัดจนเกินไปนะคะ ตัวข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีไฟเก๋งข้างหน้าให้นะคะ2ตัว โอเค2ตัวแล้วก็จะมีตัวด้านหลังให้อีก1ตัวนะคะ ตรงกลางตรงนี้นะคะนี่เปิดได้สะดวกกันเลยทีเดียวนะคะ ตัว ที่บังแดดนะคะ ก็มีให้2ฝั่ง ซ้ายขวาเช่นเดียวกัน แต่ว่ากระจกที่มีกระจกจะมีให้ฝั่งเดียวฝั่งคนขับนะคะ ฝั่งผู้โดยสารจะไม่มีให้เนาะ ตัวนี้นะคะระบบความปลอดภัย Airbag นะคะจะมีให้เฉพาะคู่หน้านะคะ ฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารนะคะด้านข้างจะไม่มีนะคะเพราะว่าไม่ใช่ตัวท็อปเนาะ แล้วก็ในตัวของพวงมาลัยรถนะคะ ก็มีขนาดค่อนข้าง เหมาะมือไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะเป็นพวงมาลัยสีดำ3ก้านนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีเงินนะคะมีตาสัญลักษณ์ H นะคะอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะเป็นโลโก้ Honda นะคะตัวนี้นะคะจะมีตัวกดฟังก์ชันของเครื่องเล่นให้ด้วยนะคะ1ฝั่งเดียวเนาะจะเป็นโหมดสำหรับ การใช้เครื่องเสียงนะคะตรงนี้ สามารถกดจากตรงนี้ได้เลยนะคะก็ จะหรือจะเลือกที่จะสัมผัสตรงหน้าจอตรงนี้ก็ได้อันนี้นะคะจริงๆแล้วรุ่นนี้นะมันจะไม่ใช่หน้าจอแบบทัชสกรีนนะคะจะเป็นหน้าจอแบบธรรมดาที่จะมีปุ่มกดด้านข้างเนาะแต่ตัวเนี้ยลูกค้าไปเปลี่ยนมานะคะทำเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะก็การเชื่อมต่อนะคะก็สามารถเชื่อมต่อ AM FM นะคะ Bluetooth AUX USB ได้นะคะเชื่อมต่อได้ปกตินะคะ นี่สามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์หรือ Bluetooth ได้ก็สามารถเปิดเพลงเปิดอะไรจากโทรศัพท์ได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างลงมาอีกนะคะในตัวแอร์นะคะตัวปรับแอร์เป็นแบบ manual นะคะลูกค้าก็จะมีตัวปรับถึง3ตัวนะคะตัวแรกเลยนะคะก็จะเป็นตัวปรับทิศทางแอร์นะคะอยากให้แอร์ลงส่วนไหนของร่างกายนะคะอยากให้ลงเฉพาะตัวก็หมุนมาได้นะคะหรือจะใช้แขนและก็ตัวนะคะโดยตรงก็ได้เลยนะคะ ปรับได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ตัวปรับความแรงของพัดลมนะคะอยากแรงน้อยแรงมากก็สามารถปรับได้เลยและตรงนี้ก็จะเป็นอุณหภูมินะคะความเย็นนะตรงนี้ ด้านล่างลงมาตรงนี้นะคะจะเป็นตัว เป็นปุ่ม น้ำยาแอร์นะคะถ้าขับรถเปิดแอร์แล้วไม่กดปุ่มตรงนี้นะคะจะไม่เย็นนะคะลูกค้าจะมีแต่ลมนะให้กดตรงนี้ด้วยนะคะสังเกตด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดรับลมเข้าลมออกนะคะตรงนี้ ด้านล่างลงมานะคะจะมี ที่เสียบ power outlet ให้นะคะ1ช่องตรงนี้เลยนะคะมีฝาปิดให้เรียบร้อย และรถรุ่นนี้นะคะลูกค้าที่วางแก้วน้ำด้านหน้านะจะมีให้ถึง6จุดกันเลยทีเดียวนะคะก็จะอยู่ ตรงข้างเบรกมือเนาะตรงนี้2แล้วก็ด้านหน้า2แล้วก็ด้านฝั่งข้างประตูอีก2นะคะ ก็โอเคกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ในตัวเบาะรถนะคะเบาะก็จะเป็นเบาะ หนังสีดำนะคะลูกค้าตกแต่งด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนะคะนี่สวยๆเลยนะคะตัวปรับเบาะนะคะเป็นตัวปรับเบาะแบบธรรมดานะคะทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยนะคะยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้าเนาะแล้วก็ตัวที่พักศีรษะนี่ก็สามารถปรับระดับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะนี่ใคร ลูกค้าท่านใดที่ตัวสูงเนาะก็สามารถปรับระดับขึ้นได้ตามระดับความสูงของตัวเองเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอตรงนี้กันบ้างนะคะ หน้าจอแสดงผลตรงกลางนะ รุ่นนี้นะคะลูกค้าไฟด้านหน้านะคะจะเป็นสีน้ำเงินเนาะ ถ้าเป็นตัว S จะเป็นสีส้มนะคะแล้วก็จะมีปุ่มมีโหมด ที่เป็นใบไม้สีเขียวจะเป็นโหมด Econ Sport นะคะเพื่อช่วยในการประหยัดน้ำมันนะคะเรากดปุ่มนี้ก็จะช่วย save การประหยัดน้ำมันได้ดีนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของปุ่มด้านข้างตรงนี้นะคะว่ามีปุ่มอะไรบ้าง ตรงนี้นะคะจะเป็นปุ่มปรับ กระจกมองข้างซ้ายขวานะคะสามารถปรับได้แบบ ระบบไฟฟ้านะคะก็กดปุ่มนี้ก็จะ พับได้เลยนะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะปรับ ระดับซ้ายขวาขึ้นบนนะคะของกระจกทั้งสองฝั่งนะคะเลือกปรับได้ปกตินะคะ ระบบสตาร์ทนะคะเป็นแบบ Engine Start นะคะมาคู่กับกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มให้อีก1ดอกนะคะก็ลูกค้าจะรับไปเป็น2ดอก เกียร์ลืมบอกไปนะคะว่าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้าระบบเบรกนะคะระบบเบรกคันนี้เป็นแบบ ABS นะคะแล้วก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ ห้องเครื่องกันต่อนะคะ มาเดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องเลย เปิดตรงไหนอ่ะ นี่ เครื่องยังใหม่มากนะคะลูกค้ารถปี 2017 ไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยังใหม่ได้สภาพนี้เลยเสียงก็ยังนิ่งเลยนะคะลูกค้าเสียงไม่ดังนะ ตรงนี้นะคะจะเป็น4สูบนะคันนี้ มีเบรก ABS ให้นะคะลูกค้าแล้วก็ในส่วนของของเหลวต่างๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนถ่ายให้นะคะตัวแบตเตอรี่ก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าสึกหรอเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะคะเราก็มีการดูแลหลังการขายให้นะคะใครที่สนใจนะคะก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครนะคะอยากเข้ามาดูรถก็เข้ามาได้เลยนะคะของเรามีทั้งหมด6สาขานะคะใกล้สาขาไหนสะดวกสาขาไหนก็เข้าไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะหรือหากไม่สะดวกเข้ามานะคะเรามีทีมงานนำรถไปให้ลูกค้าชมถึงที่หน้าบ้านนะคะก็เดี๋ยวแอดมินจะหารถสวยๆมาให้ลูกค้าได้รับชมกันอีกเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันอีกเรื่อยๆนะคะลืมไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะค่าตัวน้องอยู่ที่ 388,000 บาทนะคะค่าตอนนั้นนะคะก็ราคามือหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 640,000 นะคะราคาซึ่งต่างกันเยอะเลยนะคะอยู่ที่ 300,000 เลยนะราคาต่างจากมือหนึ่ง ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแอดมินเราด้วยนะคะยังไงก็ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ